สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุดินนะสำหรับสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ประจำปักแรกพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด หรือว่าวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นั่นเองนะคะ โดยที่แน่นอนคลิปจะเป็นพลังงานในลักษณะสุ่มนะคะ มันไม่สามารถตรงได้กับทุกคนเนาะ พลังงานสลับข้างกันได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุดนะคะ สาม เดือน หก เดือนปีหนึ่งถ้าเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้อยากจะกดเข้ามาดูนะคะ เป็นไปได้ว่าพลังงานเราคลิกเชื่อมโยงถึงกันณช่วงเวลานั้นๆ ก็ไม่ต้องซีเรียสว่าอ้าวคลิปนี้มันเป็นของปักแรกพฤศจิกาหกเจ็ดแล้วฉันจะดูได้ไหม คือใช้ความรู้สึกเป็นตัวนำทางว่าถ้าเกิดมันอยากจะกดจริงๆก็กดเข้ามาดูได้เลย เพราะว่าออมจะเช็คพลังงานหลักสำทับให้อยู่แล้ว ว่าไส้ในเนื้อในใช่พลังงานของคุณหรือเปล่านะคะ ก็ไม่ต้องซีเรียสไปเนาะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวกับออมนะคะ ใต้คลิปนี้จะมีเอ่อไลน์นะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามคิวกันได้นะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์สายมูทั้งหลายแหล่ของออมเนาะ น้ำอาบแสงจันทร์นะคะ น้ำฟูมูลนะคะ แก้วจักรวาลนะคะ กับสร้อยคอหินอสุไลต์มาลาไคต์นะคะ หินเซเรไนต์นะคะ หรือว่าอะไรต่างๆนะคะ มีรายละเอียดใต้คลิปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลิงก์ให้กดเข้าไปเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์นะคะ หรือว่าออกจะสอบถามหลังไมค์ก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจยันหนุนดวงส่วนบุคคลแบบนี้ สวยๆแบบนี้เลยนะ ผูกวันเดือนปีเกิดของคุณเลยนะคะ ใช้หนุนเสริมได้ตลอดชีวิตนะคะ เพราะว่ามันเป็นวันเดือนปีเกิดของคุณ อาจารย์จะใช้เซนส์ในการเขียนให้นะคะ ก็เป็นพลังงานจักรวาลนะคะ บวกกับอักขระภาษาล้านนาที่จะใส่เข้าไปเป็นคาถานะคะ ไซส์เล็กจะพับได้พกติดตัวได้ ยี่สิบคูณยี่สิบ เซนนะคะ จะเขียนได้แค่สองสีคือทองกับเงิน เพราะว่าเป็นกระดาษสีดำนะคะ ถ้าไซส์ใหญ่กว่านี้เป็นต้นไปจะเป็นผ้าใบนะคะ ก็จะเริ่มใช้หลากสีได้นะคะ ก็อาจารย์จะใช้เซนส์เขียนให้ นะคะ สำหรับแผ่นเล็กแบบนี้มันจะขอได้หนึ่งเรื่องนะคะ ถ้าใหญ่ขึ้นไป up size ขึ้นไปก็จะขอเรื่องได้มากขึ้น แล้วก็พลังงานยิ่งขนาดใหญ่นะคะ พลังงานจะยิ่งแรง เพราะฉะนั้นใครสนใจอยากจะได้นะคะ ยันหนุนดวงส่วนบุคคลนะคะ เอาไปเป็นสิริมงคลติดตัวนะคะเอาไปติดที่บ้านหรือพกติดตัวนะคะ ก็ลองสอบถามได้นะคะ เพราะว่าเขาจะช่วยปรับเสริมในส่วนที่ไม่ดีอะให้มันดีขึ้นนะคะ แล้วก็ส่วนที่ดีอยู่แล้วเขาจะหนุนให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็เป็นของมงคลนะคะ สายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครสนใจหลังไมค์ได้เลย ใต้คลิปนี้จะมีรายละเอียดที่จะเอ่อกดเข้าไปดูได้นะคะ แบบลองดูว่าเอ่อกดที่ลิงก์ก่อนก็ได้ หรือว่าจะไลน์มาถามก็ได้เช่นกันเนาะ เอาละค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน อย่างที่บอกไปเลย จะต้องเช็คพลังงานหลักของคุณซะก่อนนะคะ พลังงานหลักของชาวธาตุดินกับเขาคนนั้นค่ะ ไม่ชัดเจนธาตุดิน ไม่ชัดเจนธาตุดินคุณกับเขานะคะ Queen of Wands นะคะ มีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียน เป็นความสัมพันธ์ที่มี passion ต่อกัน มีแรงดึงดูดต่อกัน นะคะ หลงเสน่ห์กันหรือเปล่านะคะ แล้วก็ผูกพันกันด้วยมีไพ่ชาวมีนนะคะ รู้สึกผูกพันกันแบบแปลกๆ มันมีแรงดึงดูดต่อกันแบบประหลาดมากๆเลยนะคะ แล้วก็คุณกับเขาเนี่ยเจอกันในยามวิกาลก็ได้นะคะ เจอกันในช่วงโพเพลพบค่ำนะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนเอาซะเลยนะคะ มีความกังวล มีความคลุมเครือนะคะ กลัวว่าจะโดนหลอกอะไรอย่างนี้ก็ได้ไง โอ้ สามดาบ เป็นรักสามเศร้าเราสามคน เป็นความสัมพันธ์ที่มีเรื่องการพูดการจาอะไรที่มันน่ากังวลนะคะ สถานการณ์นี้มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องซุบซิบนินทาเมาส์มอยนะคะ แต่ก็มีพลังงานในลักษณะแบบ เขาเรียกว่าแต่ก็พึงพอใจกันและกันน่ะ พึงพอใจในเรื่องของเคมีแรงดึงดูดนะคะ พึงพอใจกันในลักษณะที่เฮ้ยมันผูกพันมันมีแรงดึงดูดกันแบบประหลาดเนาะ แต่ก็ไม่ค่อยเฮลตี้เลยนะคะ คำพูดคำจานะคะ หรือว่าความสัมพันธ์มีการเข้าใจผิดผิดใจกันนะคะ เป็นรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แคร์ภาพลักษณ์มากๆนะคะ อ่า ลองดูซิว่าตรงไหม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงไปต่อได้เลยนะคะ หมางใจกันเรื่องงานก็ได้ บาดหมางใจกันเรื่องความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้ แต่ดูแล้วพวกคุณก็เหมือนกับชอบกันน่ะ พึงพอใจกันน่ะ เธอเป็นความสุขของฉันนะคะ อะไรประมาณเนี้ย เอาล่ะ ทีนี้เรามาเช็คหน่อย ปักแรกพฤศจิกาหกเจ็ดนะคะ ไม่ชัดเจนธาตุดินจะเป็นอย่างไรคะ Page of Wands นะคะ มีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Hangman ชาวมีน Five of Pentacles นะคะ เอ่อ Ace of Wands A อืม ปักแรกพฤศจิกาหกเจ็ด ออมว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาแทรกทำให้ความสัมพันธ์นี้ห่างก็ได้นะเนี่ย การงานเข้ามาแทรกทำให้ความสัมพันธ์นี้ยิ่งไม่ชัดเจนไปกันใหญ่ยิ่งห่างนะคะ การมีคนใหม่ๆเข้ามาแทรกทำให้ความสัมพันธ์นี้มีรอยร้าว มันยิ่งน่า น่าหนักใจไปกันใหญ่เลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่อย่างนั้นนะ พวกคุณอาจจะได้มีเซ็กกันครั้ง ครั้งแรกก็ได้ ในบางเคสจะได้มี one night stand กันนะคะ จะได้มี one night stand กัน จะได้มีเซ็กกัน แต่เมื่อมีอะไรกันแล้วก็แยกย้าย เออ เมื่อมีอะไรกันแล้วก็ห่างเหินกัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่งั้นจะเป็นช่วงเวลาที่เอาเรื่องการงานมาเป็นหลักไง ก็เลยแบบ เออ ยิ่งห่างกันไปใหญ่เลยเนาะ อะไรเงี้ย เพิ่งจะคบ เพิ่งจะคุย เพิ่งจะทำความรู้จักหรือเรียนรู้กันไม่นานก็ เออ ก็แบบไม่ได้สนิทกันสักทีอย่างนี้ก็ได้เนาะ เพราะว่าเอาเรื่องงานเป็นหลักนะ หรือไม่งั้นนะคะ จะมีโอกาสที่พวกคุณจะได้มีเซ็กกันนะคะ แต่ก็มีเซ็กเสร็จก็ห่างอยู่ดีอะ อืม สถานการณ์ที่มันห่างๆกันอาจจะได้ยังมีการพูดคุยนะคะ หนึ่ง ไม้เท้าอาจจะยังได้คุยออนไลน์ อาจจะได้ทักหากันอยู่ก็ได้นะ The Sun ชาวสิงห์ Three of Cups Ace of Pentacles อาจจะได้มีการเขาเรียกว่าทักทายพูดคุยกันก็ได้นะคะ อาจจะมีโอกาสกลับมา เอ่อ กลับมาเป็นมิตรภาพกัน กลับมาเพราะคิดถึงกันนะคะ อาจจะมีโอกาสได้ร่วมงานได้ร่วมลงทุนอะไรกันกับคนคนนี้ก็ได้นะ นะคะ ปักแรกพฤศจิกายนพวกคุณมีโอกาสที่จะได้ร่วมงานร่วมลงทุนอะไรกันก็ได้นะคะ ทำอะไรร่วมกันเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนกันก็ได้ เป็นเรื่องงานก็ได้ ถ้าเป็นเรื่องงานจะค่อนข้างดีนะ อืม แต่ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ดูแล้ว อืม คนที่ เอ่อ เงียบๆกันน่ะนะคะ จะมีการกลับมาค่ะ จะมีการกลับมาของใครบางคนนะคะ แต่มัน มันเป็นไปได้ว่าจะมีความสัมพันธ์หรือมีสิ่งอื่นๆมาแทรกนะ หนึ่งไม้เท้าเนี่ย มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันค่ะ จะมีอะไรมาแทรกมาแซงตรงนี้เนี่ย มีงาน มีใครมาแทรก หรือ เอ่อ จะได้กลับมาหากัน อืม เดี๋ยวขอเช็คพลังงานหลักก่อนสิ จะมีการทักหากันก็ได้ถ้าเงียบๆกันนะนะ เดี๋ยวขอแอบดูพลังงานหลักของดินก่อน ปักแรกพฤศจิกายน พลังงานหลักของชาวธาตุดินจะเป็นยังไงเนี่ย อ้าว The Sun นะคะ ไพ่ชาวเอ่อสิงห์นะ พลังงานหลักของคุณ Five of Cups เอ๊ะ ตัวคุณจะมานึกเสียดายอะไรใครเนี่ย อืม ตัวชาวธาตุดินคุณจะนึกเสียดายใครหรือเสียใจเสียดาย มันมีโอกาสอะไรไม่รู้เข้ามา ที่ทำให้คุณเสียดายหรือเสียใจอะ The Sun ห้าถ้วย หรือคุณจะรู้แล้วค่ะว่า คุณจะรู้ตัวเองก็ได้ว่า เออ มัน มันพลาดละ มันผิด มันพลาดละ พลาดละ เออ เป็นความรู้สึกแบบนี้ก็ได้นะ อ้าว พลาดซะแล้วนะคะ อ้าว เอ่อ อะไรอย่างเงี้ย จะมี คุณอาจจะได้ไปเจอโอกาสใหม่ๆ หรือได้ตื่นรู้อะไรบางอย่าง หรือไปรู้อะไรบางอย่างที่คุณไม่แฮปปี้เท่าไหร่ค่ะ พลังงานหลักของคุณนะ พบไม้งามเมื่อยามขวัญบีดขวานบิน นะคะ หรือว่า เอาพลาดซะแล้ว พลาดโอกาสอะไร เออ อะไรสักอย่างหนึ่งอะ พลังงานหลักของคุณ ของเขาล่ะ ปักแรกพฤศจิกาหกเจ็ด พลังงานหลักของเขาค่ะ ไม่ชัดเจนธาตุดิน Four of Pentacles นะคะ สี่เหรียญ Safe Zone โอ้ The Tower นะคะ ชาววันอังคารพิจิกเมษ เอ๋ พลังงานหลักของเขาเนี่ย บ่งบอกว่าเขาไปเจอเรื่องอะไรบางอย่าง เช่น เขาช็อตเงิน อ่ะ เขาถังแตก เขาช็อตเงิน เขาต้องประหยัดมากๆเลย นะคะ อ่า คุณก็เป็น The Sun เขาก็เป็น The Tower หรือตัวเขาเองนะคะ แบบ จะไปเจออุบัติเหตุ หรือไปเจอสถานการณ์อะไรบางอย่าง นะคะ มีเรื่องโป๊ะแตก ปี๊ดแตก วีนแตก เกิดเหตุปุบปับฉับพลัน อุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้น ไม่รู้แล้วทำให้เขากลายเป็น อยาก อยากเก็บเงิน หรืออยากมี safe zone หรือต้องดูแลรักษาตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะ พลังงานหลักของเขา นะคะ แล้วถ้าเกิดพวกคุณเชื่อมโยงกันเนี่ย The Sun The Tower แปลว่าอะไร แปลว่าเป็นไปได้นะคะว่า เฮ้ย ต่างคนต่างรู้แล้วว่ามัน มันต้อง เขาเรียกว่า ตัวใครตัวมันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ต่างคนต่างรู้แล้วว่ามันต้องตัวใครตัวมันหรือเปล่านะ พลังงาน นะ หรือจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับคุณทั้งคู่นะคะ ที่อยู่ในสถานการณ์ร่วมกัน มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้เขารู้เลยว่าเขาต้องมี safe zone ต้องอยู่ในโลกของเขา คุณเองก็ พอเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น เกิดขึ้นคุณก็เสียความรู้สึก หรือคุณก็รู้สึกว่ามันพลาดเนาะ พลาดโอกาสแล้ว นะคะ หรือว่าคุณรู้สึก เออ มัน เสียดายโอกาสตรงนั้น อะไรอย่างเงี้ย ส่วนเขาก็กลายเป็นแบบ สถานการณ์ตรงนั้นทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้อง เอ่อ มี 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 safe zone นะคะ ต้องอยู่กับตัวเอง ถ้าไม่อย่างนั้นนะ เขาอะทำให้คุณเสียความรู้สึกอะไรบางอย่าง แล้วเขาพยายามที่จะมากักคุณไว้ก็ได้นะคะ จากพลังงานหลักนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาเช็คหน่อยว่า อืม แสดงว่ามีกลิ่นว่าจะห่างกันนะ เดือนต้น ต้นเดือน เอ่อ ปักแรกพฤศจิกาหกเจ็ดเนี่ย จะมีภาวะห่างกัน แต่อาจจะยังคุยกันบ้าง มีเซ็กกันบ้าง ร่วมงานกันหรืออะไรกันอยู่ก็ได้ไง อืม อ่ะ เดี๋ยวดูซิว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับดิน ปักแรกพฤศจิกายนไม่ชัดเจนธาตุดินตัวเขาเองจะ รู้สึกยังไงคะ The Emperor นะคะ ชาวเมษ Seven of Cups King of Swords The Fool ชาวกุม Knight of Wands นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ใต้สำรับ Six of Cups ตัวเขาเองจะรู้สึกยังไง เขาค่อนข้างรู้สึกสบายใจในมิตรภาพนี้นะ การมีคุณเป็นเพื่อน การ การได้ข้องเกี่ยวกับคุณเนี่ย มันเหมือนกับตัวเขาเองรู้สึก ค่อนข้างสบายใจแล้วก็เหมือนกับอยากที่จะมีคุณอยู่อะ เออ นะ เหมือนกับเขาจะ เขารู้สึกอยากข้องเกี่ยวกับคุณแบบเพื่อน หรือเป็น เป็นความทรงจำดีๆที่เขายังรู้สึกถึงคุณได้ เขารู้สึกว่าเขาจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้แบบ แบบ แบบไม่ผูกมัดกันแบบเพื่อนหรือแบบกัลยาณมิตรนะคะ แสดงว่าคุณเป็นคนที่เขาคิดถึงหรือผูกพันด้วยแบบ ไม่ ไม่ ไม่ได้ต้องการอะไรแบบชิลๆสบายๆไปอะไรเงี้ยนะคะ แบบ แบบ เอ่อ ไปๆมาๆอะไรเงี้ยนะ อา หรือจะมีการเดินทางมาหาก็ได้นะ สมมุตินะ มีการเดินทางมาเพื่อ เพื่อมาเยี่ยมเยียน เออ ก็ได้นะคะ รู้สึกอยากจะไปเยี่ยมคุณ เออ อะไรอย่างงี้ก็ได้ไง อยากจะไปเยี่ยม อ่ะ มีอะไรอีก เขารู้สึกยังไงอีก Two of Pentacles อ่า Hierophant ชาวพฤษภ Knight of Swords นะคะ Hermit ชาวกันย์ เขาจะรู้สึกยังไงกับคุณอีก The World ชาววันเสาร์ เขารู้สึกว่า คุณเป็นส่วนเติมเต็มที่เขาต้องรักษาไว้ค่ะ อืม คุณคือส่วนเติมเต็มที่เขาต้องรักษาไว้ คุณเป็น คุณเป็นความมั่นคงทางใจเป็นมาตรฐานที่เขาอยากรักษาไว้ อืม เขารู้สึกได้เลยว่าเหมือนกับคุณเป็น เป็นส่วนเติมเต็มเหมือน เหมือนรู้จักกันมานาน เหมือนมัน เหมือนมันมั่นคงกันมานาน หรือเขารู้สึกเหมือนรู้จักคุณมานานนะคะ เออ คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเนี่ยต้องการที่จะแบบจับยึดไว้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับดินอีก Queen of Cups Two of Cups Six of Wands Four of Cups แล้วก็ Eight of Pentacles นะคะ The Death ชาวพิจิก เอ ออมมองว่าเขาเหมือนอยากเปลี่ยนสถานะนะ อยากเปลี่ยน อยากเปลี่ยนแปลงสถานะ แบบในลักษณะแบบ เขา เขารู้สึกว่าเขาอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตไปเรื่อยๆ แบบที่ไม่ต้องเป็นแฟนก็ได้อะ The Death คืออะไร หนึ่งถ้วย The Death คือหนึ่งถ้วย สี่ถ้วยคือ High Priestess มีไพ่ชาวกรกฎนะคะ Eight of Pentacles โอ้ เขารู้สึกกับคุณใน ในเชิงค่อนข้างดีนะคะ ถ้า ถ้าดูจากคำทำนายช่วงต้นเนี่ย มันดูไม่ค่อยดีอะ แต่ว่าความรู้สึกเขารู้สึกกับคุณดีนะคะ จริงๆแล้วเขาเหมือนกับ รู้สึกดีๆกับคุณน่ะมาตั้งนานแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแอบรักแอบชอบหรือ หรือรู้สึกผูกพันกับคุณ รู้สึกดีๆกับคุณมาตั้งนานแล้วนะ อา รู้สึกผูกพันกับคุณแบบลึกซึ้งเลยนะคะ แล้วก็เหมือนกับ อยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตอะ เขาสบายใจที่มีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานหลักของเขาอาจจะเป็นไปได้ไหมว่า เขาไปเจอสถานการณ์อะไรมาก็ไม่รู้ ที่ทำให้เขานั้นรู้สึกว่าคุณน่ะมีค่าต่อเขานะ เออ ทำให้เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เขาต้องรักษาไว้จริงๆนะคะ เออ เขารู้สึกกับคุณดีค่ะ อ้าว แล้วอย่างนี้เขาจะทำยังไงกับดินค่ะ ปักแรกพฤศจิกาสองห้าหกเจ็ด เขาจะทำยังไงกับคุณเหรอไม่ชัดเจน Ten of Swords สิบดาบ Temperance ชาวธนู Nine of Pentacles Knight of Pentacles Three of Wands นะคะ ใต้สำรับ Five of Wands เขาจะทำยังไง แต่การกระทำเนี่ยมันดูย้อนแย้งสวนทางสักนิดหนึ่งนะ การกระทำเนี่ย ออมมองว่าก่อนหน้านี้คุณกับเขาน่าจะเคยมีปัญหากัน สิบดาบมันคือเคยเปลี่ยนหลูปความสัมพันธ์กันมาแล้ว หรือเคยจบกันไม่สวยมาก่อนนะคะ หรือตัวเขาเองนั่นแหละ เคยไปเจอเรื่องที่แย่มามากๆเลย แล้วเขาอยู่ในระหว่างการเยียวยาตัวเองก็ได้ อยู่ในระหว่างการพึ่งโสด อยู่ในระหว่างการพึ่งที่จะได้อิสรภาพ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เขาจะมาทำอะไรกับคุณเนี่ย แน่นอนเขาต้องระวังตัวเองหรือสับสนใจก่อน เพราะคุณกับเขาอยู่ไกลกัน เพราะเขาไม่ต้องการรีบ เพราะว่าเขาเคยสิบดาบมานะคะ เขา เขาต้องการที่จะเยียวยาตัวเองให้จบก่อนนะ เขาก็เลยอาจจะทำแสดงออกกับคุณดูย้อนแย้งนิดนึง ก็คือจะเหมือน เหมือนกับมีช่องว่างไม่รีบอะนะ ดูเหมือนไม่ได้ผูกมัดอะไร ดูมีช่องว่าง ดูไม่ได้รีบ นะคะ เพราะว่าสถานการณ์นี้เขายังสับสนใจอยู่ เขายัง heal ตัวเองไม่เสร็จ หรือเขาเพิ่งโสดได้ ได้ไม่นาน อะไรอย่างเงี้ย ยังอยากโสดอยู่ก็เลยแบบ เออ จะแบบดูดูกันไปก่อนนะคะ รอ รอดูกันไปก่อน เขาจะทำยังไงกับดินอีกค่ะ Four of Swords Hierophant ชาวพฤษภ Devil ชาวมังกร Two of Wands Strength ชาวสิงห์ Four of Wands เย้ เอ่อ เขามีแฟนหรือยัง หรือคุณมีแฟนหรือยังคะ นะ เอ๊ะ สถานการณ์นี้เหมือนกับเขาต้องพิจารณาหน่อยนะ อืม เขาจะทำยังไงกับดินเหรอ ออมมองว่าเขาพิจารณาแล้วมา มา มาคิดๆดูแล้วล่ะ นะคะ ช่วงที่เงียบ ช่วงที่พักเบรก หรือว่าช่วงที่ อ่อม ห่างหายกันไปนะคะ หรือช่วงที่เขาฮิลตัวเองอยู่ เพิ่งโสดและฮิลตัวเองอยู่ คือออมว่าเขามาพิจารณาดูแล้ว เขา เขา เขารู้สึกว่าเขาขาดคุณไม่ได้จริงๆนะ เขาขาดคุณไม่ได้จริงๆ แล้วก็ ออมมองว่าเขา สิ่งที่เขาจะทำคือเขาจะพยายามควบคุม control ความสัมพันธ์เนี้ยให้มันแบบ เฮ้ย ให้มัน ให้มันได้ ได้เป็นแฟนหรือว่าได้มาทำธุรกิจด้วยกันหรืออะไรสักอย่างนึง เขาจะพยายาม เอ่อ ควบคุมให้ความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ มันจริงจังให้ได้มากที่สุดอะ เออ เขาจะพยายามควบคุมความสัมพันธ์นี้ให้มันจริงจังให้ได้มากที่สุด เขาจะทำยังไงกับดินอีก Page of Swords Ten of Wands Ten of Cups Ace of Swords Six of Swords ใต้สำรับ Ace of Pentacles เขาจะทำยังไงกับดินอีก อารมณ์นะคะเหมือนกับยังไงยังไงเขาก็จะไปต่อค่ะ เออ ยังไงยังไงก็ไปต่อ ยังไงยังไงเขาก็จะรักษาคุณไว้ ลงเรือลำเดียวกันนะคะ ต่อให้มันแบบตุ๊บปัดตุ๊บเป๋ ต่อให้มันอุปสรรคเยอะแค่ไหน ก็บ่ย่านนะคะ ก็ตรงกับพลังงานหลักของเขา เป็นไปได้ว่า เขาไปเจอสถานการณ์อะไรมาบางอย่าง ไม่ว่าจะกับคุณหรือกับใครก็ตาม มันทำให้เขานั้นรู้เลยว่าเขาต้องรักษาคุณไว้ หรือว่าต้องกักคุณไว้ อืม สิ่งที่เขาจะทำมันก็เลยเออพยายามทำให้มันไปต่อได้ ทำให้มันจริงจังให้มากที่สุดนะคะ ในขณะที่ตัวคุณเองเนี่ยกลับรู้สึกผิดหวังหรือเสียความรู้สึกอะไรบางอย่าง เดี๋ยวแอบดูหน่อยว่าคุณจะตอบสนองกับเขายังไงค่ะ ปักแรกพฤศจิกายน หกเจ็ด ตัวชาวธาตุดินคุณจะตอบสนองเขาอย่างไร King of Cups Two of Wands Strength นะคะ ชาวสิงห์ โอ้ Ten of Swords โอ้ Queen of Cups นะคะ มีไพ่คู่ขึ้นนะคะ King และ Queen of Cups นะคะ คุณก็ไปเรื่อยๆ ต่อให้ยากด้วยระยะทาง ต่อให้แตกต่างกัน ต่อให้คุณโดนควบคุม คุณรู้สึกผูกพันแล้วก็รักเขาหรือมีใจให้เขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณบอก โอเค go lady <laughs> ไปสิจ้าไปต่อ ฉันบ่ย่านดอก <laughs> ฉันไม่ยั่น เจ็บกว่านี้ก็เจอมาแล้วนะคะ หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้วอะไรเงี้ย ไปกันต่อสิ ไม่แคร์นะคะ อะไรอย่างเงี้ยนะ ชาวธาตุดินก็ดูแบบ บ่ยั่น ฉันกล้าได้กล้าเสียอยู่แล้ว ฉันกล้าเสี่ยงอยู่แล้ว go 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 นะคะ เป็นแค่เพื่อนก็เอาอะไรเงี้ยนะ เออ เอา <laughs> อะ นะคะ แล้วคุณเป็นอะไร The Sun แสดงว่าคุณมีพลังงานใหม่ๆเข้ามาหรือเปล่า แต่คุณไม่พร้อมไม่ว่างหรือเปล่าเนี่ย The Sun เนี่ย ขอขยายดีกว่านะคะ พลังงานหลักของชาวธาตุดิน The Sun นี่คืออะไรเนี่ย The Sun แล้วก็คุณก็ได้ห้าถ้วยอีก อ้าว Seven of Swords มาเลย Ace of Swords นะคะ Wheel of Fortune ชาววันพฤหัสธนูมีน Page of Pentacles The Fool ใต้สำรับ Four of Cups นะคะ เป็นไปได้ค่ะว่า The uh The Sun ในที่นี้หมายถึงมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาจริงๆ แต่คุณไม่ได้บอกเขาก็ได้นะเนี่ย ฉันไม่บอกหรอกว่ามีคนมาสนใจฉัน อ่า ฉันไม่บอกหรอกว่ามีคนอะไรเข้ามานะคะ เพราะฉันไม่ได้สนใจเงี้ย พลังงานเหมือนกับตัวคุณเองไม่ได้ไม่ได้พร้อมที่จะมีใคร เพราะว่าคุณมีคนในใจอ่ะ อาจจะเป็นคนคนนี้ก็ได้ไงนะคะ เหมือนคุณพลังงานมันบ่งบอกว่าคุณมีใครในใจอยู่แล้วแน่ๆ แล้วทีนี้พอพลังงานที่เป็น The Sun คนใหม่ๆที่มันเข้ามาคุณคุณก็เลยไม่ได้มีพื้นที่ว่างให้ให้เขา แต่คุณก็อาจจะแค่ connect กันไว้เป็นอะไรอ่ะ เป็นคนที่ร่วมงานร่วมเงินหรือว่า connect กันไว้ในเชิงเป็นคนที่ป้วนเปี้ยนกันไปแบบคุณไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่แต่คุณแอบเสียดายเหมือนกันแสดงว่า The Sun ในที่นี้คือไอ้สิ่งใหม่ๆที่มันเข้ามาตรงนั้นมันแอบดีมากๆอยู่นะ แต่คุณไม่อยากสนใจหรือคุณไม่ได้อยากใส่ใจคุณคุณคิดว่าคุณมีคนในใจแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม เอ่อ ขอแอบดูหน่อยค่ะว่า แล้วเขานะคะต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้กับคนกับคุณน่ะนะ ปักแรกพฤศจิกาหกเจ็ดนะ เอ่อ ไม่ชัดเจนธาตุดินตัวเขาเองเนี่ยเขาต้องการอะไรจากคุณค่ะ Two of Swords Six of Cups Page of Pentacles Two of Cups Ten of Pentacles โอ้โห Four of Wands เขาอยากเป็นแฟนคุณ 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 อ่านได้แค่นี้ค่ะ เขาอยากเป็นแฟนคุณค่ะ อาจจะเป็น The Sun นี้หรือเปล่าที่เขาอยากเป็นแฟนคุณเนี่ย คนที่คนที่สู้ขาดใจเนี่ย มันอาจจะเป็น <laughs> มันอาจจะเป็นคนใหม่หรือเปล่า เดี๋ยวแอบถามก่อน ชาวธาตุดิน คุณจะทำยังไงกับคนใหม่ที่เข้ามา ชาวธาตุดินคุณจะจะทำยังไงกับคนใหม่ที่เข้ามา Six of Pentacles High Priestess ก็ดูแลเลี้ยงดูหรือว่าปฏิสัมพันธ์กันแบบไม่เปิดเผยอะบางทีมันเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนเป็นเรื่องเงินเรื่องอะไรกันไปนะ อืม นะคะ ก็เหมือนกับเออให้ให้อยู่ในเส้นในกรอบนะคะไอ แล้วคุณจะทำยังไงกับคนในใจของคุณอะชาวธาตุดินจะทำยังไงกับคนในใจของคุณ Knight of Cups oh Nine of Swords Eight of Swords Knight of Swords <laughs> Five of Swords oh my god คือคนในใจก็คือคนในใจค่ะ อยู่บนหิ้งไปนะทำอะไรไม่ได้ เพราะอะไรกำลัง move on อยู่ บล็อกปิดกั้นกำลังเอาชนะกันอยู่ทำอะไรไม่ได้ แต่รู้สึกมั่นคงผูกพันกับเขาแสดงว่าพลังงานที่ขึ้นมาเป็นไปได้ว่าเป็นคนใหม่ก็ได้นะเนี่ย อืมอะดูทิศทางแนวโน้มค่ะ ไม่ชัดเจนธาตุดินปักแรกพฤศจิกายน ขอแอบดูก่อนว่าแล้วแบบนี้ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงบ้าง Knight of Swords Ten of Swords The Fool ชาวกุมนะคะ Wheel of Fortune ชาววันพฤหัสธนูมีนนะคะ High Priestess แล้วก็ Two of Cups นะคะ ถูกใจกันอยู่เงียบๆค่ะ ความสัมพันธ์นี้จะถูกใจกันอยู่เงียบๆ อืม ถูกใจกันอยู่เงียบๆนะคะ ก็เป็น เป็นความสบายใจก็ชิลๆยังไม่คิดอะไรเยอะค่ะ นะคะ ถูกใจกันอยู่เงียบๆก็แล้วแต่ว่าโชคชะตาจะนำพาไปทางไหนนะคะ ถูกใจกันอยู่เงียบๆแอบรักแอบชอบกันอยู่เงียบๆหรือว่าพวกคุณก็ดีลกันอยู่เงียบๆนะ ไม่เปิดเผยอะไรอย่างเงี้ย อืมนะคะ แต่ก็ถือว่าเข้ามาเรารู้สึกเออดีต่อใจนะคะ แต่เห็นพลังงานชาวธาตุดินอาจจะยังไม่ได้พร้อมอะนะนะคะ โอเค ขอข้อความค่ะ คนคนนี้มีอะไรอยากจะบอกธาตุดิน เขาอยากจะบอกอะไรคุณหรอ เขาอยากบอกอะไรคุณ เขาบอกว่าเขาหวังว่าความฝันของเขาจะเป็นจริงได้ เขาอยากเป็นแฟนคุณจริงคนเนี้ยนะคะ แต่ว่าเขาก็ต้องการพื้นที่เงียบๆที่จะคิดด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่าเขาเองก็เจ็บมาหรือเปล่า ที่อมอ่านเมื่อกี้ไงเนี่ย เขาไปเจอสถานการณ์ The Tower มา เขาก็เลยต้องคิดเงียบๆนะคะ แล้วเขาก็กลัวความแก่ด้วย ห่วงรูปลักษณ์นะคะกำลังคิดเงียบๆว่ารูปร่างหน้าตาเขาเหมาะสมกับคุณไหมคู่ควรกับคุณไหมก็ได้ไปซีเรียสเรื่องรูปร่างหน้าตานะคะนะ เนี่ยเขาอายด้วยอายเล็กน้อยเขินอายนะคะ น่าจะเป็นคนใหม่ๆเนาะเนี่ยแล้วเขาก็ต้องการความจริงใจอะต้องการการพูดคุยที่จริงใจและและการปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ อยากจะพูดคุย อยากจะทำความเข้าใจกันในความสัมพันธ์นี้ แล้วเขาหวังว่าคุณจะอ่อนโยนกับเขานะคะ อ่อนโยนเอ่อใช้ความสงบกับเขาหน่อยแสดงว่าคุณไปอะไรอะคุณไปพูดไม่ดีกับเขาหรือเปล่าเนี่ยมันมีสามดาบขึ้นมาเนี่ย อ่ะ เขาอยากบอกอะไรอีก เขารอคุณอยู่นะคะ คุณจะเลือกเขาไหมอะชาวธาตุดิน โอ้ คุณมีอีโก้หรือเปล่านะคะ ท่าทีของคุณการพูดของคุณมันเหมือนมีอีโก้หรือเปล่า เขาต้องการคุณตลอดเวลาเลยนะคะ เขาไม่ต้องการสูญเสียคุณไปค่ะ อยากเป็นแฟนกับคุณนั่นแหละ yes ทุกสิ่งทุกอย่างเขาบอกว่าใช่ ฉันหมายถึงอย่างที่หมอออมเปิดเลยนะคะ อ่ะ นางฟ้าอยากบอกอะไร ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้ไหมเนี่ย นางฟ้าอยากบอกอะไรคะ อุ้ยตาย success ความสัมพันธ์นี้สำเร็จได้ compromise ประนีประนอมหน่อยนะ ความสัมพันธ์นี้สำเร็จได้นะคะ กับคนใหม่เนี่ย นะลองฟังเสียงสัญชาตญาณดูสิ แล้วคุณจะรู้ว่ามันสำเร็จได้เนี่ย take action ไปเลยโลดลุยนะคะ ไปเลยโลดลุย ความสัมพันธ์นี้สำเร็จได้ประนีประนอมหน่อยนะคะ ชั่งน้ำหนักให้ดีนะ ฟังเสียงหัวใจ ฟังเสียงสัญชาตญาณของตัวเองให้ดีนะคะ นางฟ้าก็ออกมาอวยอีกนะอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะ ใครสนใจยันหนุนดวงเนาะ แอดไลน์ใต้คลิปนะคะ หรือว่ากดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ใช้เสริมใช้หนุนได้ตลอดชีวิตนะคะ ผูกวันเดือนปีเกิดเรียบร้อย มีหลายไซส์หลายขนาดนะคะ ยังไงสนใจก็ลองสอบถามกันได้นะคะ แล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์ คอมเมนต์ หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ต่อช่องนะคะ ฝากกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณให้กันด้วยนะนะคะ ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย